ครับวันนี้ไอแคนบอกข่าวมาสองเทคขอไปด้วยแล้วกันนะครับ ทักทายกับท่านผู้ชมที่ชมทาง Facebook Live ก่อนกันแล้วกันฮะท่านพนิชจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวไปสายท่านพนิชก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับท่านพนิชครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านพนิชครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะหรือยังไงเอ่ยนะครับก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านจะ ได้แจ้งเข้ามาครับเดี๋ยวขออนุญาตที่จะ ก็ถ้าเกิดว่าท่าน ฟังอยู่นะฮะท่านโทรศัพท์กลับมา เบอร์ห้องส่งศูนย์ ห้า หก เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ใหม่ด้วยกันแล้วกันนะครับท่านนี้จังหวัดเพชรบูรณ์คุณ สุพลศรีทับทิมสายอาจจะหลุดไปสักครู่นี้นะครับ ส่วน อาจารย์ทองพูนดีนอกนะครับบอกว่าที่ผู้เตยฝนตกตลอดทั้งคืน นะครับ สวัสดีครับท่านครับ ครับ
ครับผมครับ
เชิญเลยครับท่านครับเมื่อกี้สายหลุดไปขออภัยมากๆนะครับเชิญครับ
ครับผมครับก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ก็สำหรับ ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็เหมือนทุกครั้งนะครับเข้ารายการก็พยายาม เตือน ประชาชนนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่อยากให้ประมาทในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อประเทศไทย ก็ก็ยังสูงอยู่ถึงถึงจะเริ่มลดลงละแต่ก็ยัง มีปริมาณที่จำนวนที่สูงนะครับเมื่อวานติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเก้า รายนะครับผู้ เป็นประชาชนทั่วไป หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายแล้วก็ผู้ต้องขังในเรือนจำ สี่ร้อยยี่สิบสอง รายนะครับก็เสียชีวิตก็ยัง สูงนะครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายนะครับเสียชีวิตเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรประมาทนะครับต้องระมัดระวัง อย่างเต็มที่นะครับออกจากบ้าน อย่าลืมเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนนี่กลายเป็นหน้ากากอนามัยนี่จะต้องเป็นของที่พกติดตัวพกติดกระเป๋าพร้อมที่จะหยิบเข้ามา สวมใส่ได้ตลอดเวลานะครับหมั่นล้างมือ เว้นระยะห่างอย่าเข้าใกล้บุคคลอื่นมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ลงทะเบียน ฉีดวัคซีนนะครับสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับเพื่อถึงคิวก็ทาง เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ก็จะนัดหมายท่านไปฉีดวัคซีนนะครับยังไงก็ลงทะเบียนไว้ก่อน ใครมีญาติพี่น้องมาจากต่างจังหวัดก็อย่าลืมแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรืออสมช่วยกันดูแลป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่นะครับขณะเดียวกันก็อย่าลืมในเรื่องของ สมุนไพร ไทยนะครับพืชพืชผักสมุนไพรไทยนะครับโดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรนะครับปลูกไว้ที่บ้าน ทุกหลังนะครับเดี๋ยวก็แพร่กระจายก็สามารถที่นำมาใช้รับประทาน สร้างความแข็งแรงแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันได้นะครับนี่ก็ตามนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านกฤษคงเมืองนะครับ สำหรับราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ยังคงราคาสูงต่อเนื่องนะครับปีนี้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพด ก็น่าจะมีความพอใจในราคานะครับข้าวโพดชนิดฝักก็ห้าบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เมล็ดความชื้นสูงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดแห้ง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมก็จะถึงสิบบาทอยู่แล้วนะครับวันสองวันนี้ก็อาจจะถึงนะครับสำหรับราคา ข้าวเปลือกนะครับเพิ่งเริ่มทยอยออกมากขึ้นก็ข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสด หกพันห้าร้อย บาทต่อตันหรือต่อเกวียนนะครับส่วนข้าวเปลือก แห้งนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ต่อต่อเกวียนนะครับราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับกะหล่ำห้าบาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำนี้ขึ้นมาสองบาทนะครับหลังจากวันก่อนราคาลงไป กะหล่ำดอกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกนี้ลงไปสองบาทนะครับลุยสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมผักชีนี้ขึ้นมาสิบบาทต่อกิโลนะครับ ผักชีลาวอันนี้ขึ้นเยอะเลยฮะแปดสิบบาทต่อกิโลขึ้นมาสามสิบบาทนะครับต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะครับขึ้นช่ายขึ้นมาอีกยี่สิบบาทปีนี้รู้สึกขึ้นช่ายราคาค่อนข้างสูงนะครับ ผักบุ้งจีนสามสิบบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนราคาลงไปหกบาทต่อกิโลถั่วฝักยาวสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาวขึ้นมาสามบาทต่อกิโลนะครับ พริกฮอตแดงสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตแดงราคาลงไปห้าบาทต่อกิโลพริกฮอตเขียวสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับคะน้าสามสิบบาทต่อกิโลกรัมคะน้าลงไปห้าบาทต่อกิโลนะครับ มะเขือเปราะสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะลงไปสี่บาทนะครับขิงแก่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับขิงแก่เกรดคละนะครับก็ขึ้นมาห้าบาทนะครับ แตงกวาสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาลงไปบาทนะครับหนึ่งบาท กวางตุ้งสิบสามบาทต่อกิโลกรัมก็เช่นเดียวกันลงไปหนึ่งบาทนะครับ หอมแดงสามสิบถึงสามสิบห้าบาทนะครับต้นหอมหกสิบบาทนะครับกระชายก็เจ็ดสิบถึงร้อยบาทนะครับก็พืชผักสมุนไพรไทยเรามีราคานะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับหน่วยจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด เคลื่อนที่นะครับ ช่วยเหลือทั้งเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วก็อุทกภัยนะครับก็วันนี้ก็เป็นจุดที่เจ็ดนะครับก็จะไป จัดที่ ตรงลานปูนอบตวังใหญ่นะครับอำเภอวิเชียรบุรีนะครับก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับก็วันนี้กับ วันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเราเป้าหมายเราแปดจุดก็จุดละสองวันนะครับพี่น้องแถว วังใกล้ๆวังใหญ่หรือแถวแถววังใหญ่นะครับก็แวะไปอุดหนุนได้นะครับก็เป็นข่าวสารแจ้ง พี่น้องประชาชนเพื่อทราบครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ กับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะก็